ทีมวิทยากร เวลานี้ ตอนนี้ เราถือว่าเรามีเพื่อนเพิ่มขึ้นอีกสิบสิบคน เพราะพวกเราเป็นเพื่อนแพทย์แผนไทย ตลอดเวลา1 เดือนที่ผ่านมา ถึงแม้เราจะได้ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกัน ร่วมทุกข์ ร่วมสุข อาจทำให้ท่านมีหัวเราะบ้าง ร้องไห้บ้าง แต่ทุกอย่างที่เราทำลงไป เป็นเพราะเราต้องการให้ท่านแสดงออกไปว่าเราคือผู้ช่วยแพทย์แผนไทยที่เข้มแข็ง ทั้งร่างกายและจิตใจ ที่โอบอ้อมอารี รู้จักการให้ และการแบ่งปันต่อเพื่อนมนุษย์
ความสว่างแสงไฟเป็นเหมือนสัญลักษณ์ว่า เราทุกคนจะช่วยกันสร้างสรรค์งานการแพทย์แผนไทยให้เจริญก้าวหน้า รุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับแสงไฟ ด้วยใจและจุดมุ่งหมายเดียวกัน ณ ตอนนี้เราเป็นเพื่อนร่วมรุ่น หลังจากจบการอบรม เราก็ยังเป็นพี่น้อง พ่อ แม่ และเพื่อนๆ ผู้ช่วยแพทย์แผนไทยดังเดิม หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านที่อยู่ใน ณ ที่แห่งนี้ จะคิดเหมือนกันกับเราว่า ทุกๆ คนคือเพื่อน เป็นครอบครัวผู้ช่วยแพทย์แผนไทย ไม่ว่าวันใดเราจะจากกันไกล เราก็ยังจะรักและห่วงใยซึ่งกันและกัน สุดท้ายนี้ ขอคุณพระศรีรัตนตรัย จงบันดาลให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ และเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ขอดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหน จะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า